โอ้โหนี่เป็นน้ำไนล์จริงๆปืนต่อสู้อากาศยานแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วมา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 แล้ว
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ถามในรถว่านายโตขึ้นไปอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักบิน
อยากเป็นนักบินดู
ตอนนี้อยากเป็นอะไรครับ
นักบินอูดู
ตอนนี้เราจะเป็นนักบินอยู่หรือเปล่าครับผม
สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ กองบินเจ็ดกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราวันนี้จะ
แล้วคือเครื่องพี่บอกพี่เขาบอกว่าคือข้างบนนั่นนะครับ
วันนี้เรามา กองบินเจ็ด
อุ้ย
มีช้างด้วยนะครับ
สุราษฎร์ธานี นะครับเฮ้ยกองบินเจ็ดมีช้างเหรอ กองบินก็ต้องเป็นเครื่องบินนะครับ อ่าน้ำนายมาขับ F-16 ใช่ไหมถูกไหม
ใช่เอา
โตขึ้นน้ำนายอยากเป็นอะไรครับผม
ตึก มาบิน
เป็นนักบินโอ้โห สานฝันแม่เลยนะครับเนี่ย
นักบิน
เอาเป็นนักบินเลยเหรอลูก
ใช่
เข้าทางไหนทางไหนทางรถเลยนะทางรถ ไปเลยไปเลย
เออเนี่ยน้ำนายพาใครมาด้วยครับเนี่ย พาใครมาด้วย
หา หาน้ำมันไปด้วย
พานายไปด้วยแล้วก็พาน้องน้องเน่ามาด้วยเหรอ
ใช่
โอ้รถเยอะเลยนะครับเพื่อนๆครับ
น้ำ เขาจะจอดนี่
คนมหาศาลครับเพื่อนๆเราจะไปทางไหน
เดินทางไหนนะ
โอ้มีชุดนักบินเห็นไหมเขามีชุดนักบินให้เปลี่ยนด้วยตรงไหนเนี่ย
ละ
อ้าว ตรงไหนนะ
เข้าไหนไหน
เขามีชุดนักบินให้เปลี่ยนด้วยอ่ะ
จอดจอดไหนนะครับจอดฝั่งนี้เหรอ ครับผมครับเข้าเข้าครับผม เข้างานครับผม ข้างในครับ อ๋อโอเคครับผมได้ครับขอบคุณครับ
กองพันทหารอากาศโยธินกองบินเจ็ดครับ ครั้งแรกของน้ำนายนะครับที่พามา ใช่ไหมลูก ตอนนี้น้ำนายห้าขวบเจ็ดเดือนแล้วครั้งแรกที่พาน้ำนายมาเลยนะครับ
เขาต้องใช้ชุดตอนเนาะ
ตรงไหนได้บ้าง
ลองถามซิหนูอยากเปลี่ยนชุดนักบินไหมอ่ะมีไหมเมื่อกี้แม่เห็นเขาเหมือนเขาใส่มาลองถามซิว่าเขาแบบเขา
อ๋อสนาม
มีจุดมีจุดเปลี่ยนตรงไหนมั้ง
แต่ที่จอดรถก็มีหลายที่นะ
ฮะ
ที่จอดรถเยอะแยะหมด
เดี๋ยวไปถามพี่เขาเดี๋ยวเราจะ
เนี่ยเจอใต้หลังคานี่ลุงเข้าไปไหนเนี่ย เนี่ย
นะ
มีใต้หลังคาเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้รถเขานะคะ
น้ำนายขึ้นรถบัสนะคะ รถบัสในไหนลูก
อืม
นี่รถบัส
รถบัสในกองบินใช่ไหมลูก
ให้ขึ้นไปวางบินฉัน
ไปกองบินครับ น้ำนายจะไปดูโชว์เครื่องบินนะครับ
แล้วเขาให้ปิดยังเนี่ย
จะต้องนั่งรถบัส ภายในนะครับไปที่ จุดที่มีเครื่องบินอยู่นะครับผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมลูกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
น้ำนายขี่รถบัสครั้งแรกเนี่ยใช่ไหม น้ำนายไม่เคยขี่รถบัสใช่ไหม
ใช่
<laughs> อ๋อผู้โดยสารรับผู้โดยสารเพิ่มเติมนะครับเพื่อน
ตื่นเต้นสุดๆ เครื่องกิน
รถบัสนั่งสบายไหม
ว้าว
มาเลย
สบายแต่ว่าวางของได้เว้ย
อืม
วางของได้เว้ย คนเยอะ
โอ้ โอ้คนเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อน อ่าคนเยอะมากๆถึงแล้วใช่ไหมครับลงเลยน้ำลายครับ ไป
ลงเลยเหรอ
โอ้เดี๋ยวนี้จุดเข้างานนะครับเพื่อนๆ โอ้คนเยอะมากๆเลย
ทำไมเขาไม่เอาเข้าไปหรอ
ใช่ไป รอกำลังลงเลยนะครับผม อันนี้คือ ทางเข้างานนะครับผม เออ เออขอบคุณครับ กำลังจะรถคันนี้มานะครับเพื่อน
ว่าเมื่อกี้เราเช่ารถคันนี้สีฟ้า
ๆโอ้คนเยอะมากเลยครับ
โอเคไปกันเลยไปครับนาย
อ้าว
ครับ คนอุ้มหน่อยนะไหมอ่ะ
ฮะ
คนอุ้มหน่อยนะไหมอ่ะ
เดินไม่ไหวแล้วเหรอ
ใช่เดินไม่ไหวแล้วนี่คน คนอุ้มหน่อยนะไหมอ่ะ
โอเคครับโอเคครับโอเคแม่เดี๋ยวอุ้มน้ำนาย แม่บอกขออุ้มหน่อยได้ไหม
ขออุ้มหน่อย ยังไม่ทันไรเลยลูก
มาคนอุ้ม
ไปรุ่นปล่อย ไปรุ่นปล่อย
เดินไม่ไหวแล้วนะ
ไปรุ่นปล่อยอุ้มแล้วยังไม่ถึงไหนเลย
เครื่องบินเห็นไหม
ไหนอ่ะ
ว้าวเครื่องบินลำใหญ่เลย โอ้เครื่องบินเต็มไปหมดเลย โอ้นะ ดูยาวอ่ะ
ว้าว
วันนี้น้ำนายอยู่ที่กองบินเจ็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผม จะพาน้ำนายมา ดูเครื่องบินดู F สิบหก นะครับผมไปดูกันเลยนะครับผมไปเลยอะไรครับ
ครับ
มีปืนใหญ่อยู่ตรงนู้นไปดูไหมครับ ปืนยิงต่อสู้อากาศยานนะครับน้ำนายไปดูกันดีกว่าครับผมเอ๊ะต้องรอคิวหรือเปล่าลองดูสิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปืนยิงต่อสู้อากาศยานปืนปืนใหญ่
รถถัง
ปืนใหญ่
ใช่ยิงต่อสู้อากาศยาน ยิงเครื่องบินเหรอเนี่ยปืนยิงเครื่องบินก็น้ำนาย
รอคิวเดี๋ยวได้ขึ้นรอคิวต่อคิว
รอรอก่อน ตุ้ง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  อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อน
นะครับฝนนะครับฝนก็ตก
ได้ไหม
ลายลงมานะครับก็สำหรับ น้องหนูๆที่ไม่ได้เตรียมร่มไว้นะครับก็
อ๋อนี่เป็นน้ำนายจะยิง ปืนต่อสู้อากาศยานแล้วนะครับเพื่อนๆ
นะครับบริเวณเวทีกลางนะครับ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมร่วมสนุกกับน้องๆหนูๆอยู่ตลอดนะครับทั้งช่วงบ่ายนะครับ
ว้าว ได้ได้ได้ นะครับ ตุ้ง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 สนุกไหมครับ นะครับ อ๋อน้ำนายกำลังขับปืนใหญ่ครับ
ดีท่านผู้
น้ำนายกำลังยิงต่อสู้อากาศยานอยู่นะครับผม
ถ่ายรูปกับรถยุทธวิธีของกองพันอากาศโยธินนะครับก็ เก็บภาพสวยๆนะครับของเจ้าพานตัวนี้ครับถ่ายรูปกันได้นะครับ ผู้ปกครองผู้ปกครองนะครับที่ บุตรหลานของท่านนะครับมีโอกาส เป็นลำกล้องไหมอ่ะ นะครับสามารถเข้าไป ชมภาพนะครับของตนเองนะครับได้ที่เฟซบุ๊กของกองบินเจ็ดนะครับ
สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ เออ
สนุกมากเขานั่ง
สนุกไหมทำไมสนุกไหมครับ
ชอบแต่ว่ามันหมุนได้เลย
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่ครับผมขอบคุณมากครับ ได้ อ๋อขึ้นเครื่องบินไหมครับลูกขึ้นเครื่องบินขึ้นด้วยนาย ไปขึ้นเครื่องบินไหมครับผม ไปไหม ขึ้นเครื่องบินหรือเปล่า
มันคิวเยอะมากอ่ะ
อากาศนะครับ
คนเยอะก็
อันนี้เราไม่ต้องซื้อตั๋วไม่ต้องอะไรนะครับ
งานนะครับ
ต่อคิวขึ้นได้เลย นี่เป็นบรรยากาศ
หลังจากนี้นะครับได้ชมบอซับ
ฝนก็ได้ตกครับเพื่อนๆ
กำลังต่อคิวชมกันอยู่นะครับแล้วก็
มืดมากเลย
การแสดงในส่วนของภาค ภาคกลางวันและภาคบ่ายการแสดงกลางแจ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวที่กองบริการครับก่อนกลับบ้าน
ต่อคิวกัน
ก่อนกลับบ้านกันนะครับผู้ปกครองน้องๆที่จะเดินทางกลับบ้านก่อนที่จะเลิกงานนะครับ สิบห้า สิบห้าจุดศูนย์เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะมี ของ ของแจกให้กับน้องๆนะครับที่กองบริการนะครับ
ฝนตก
ฝนตกกันนะครับ ฝนตกนะครับ เมื่อกี้น้ำนาย ครับ ปืนยิงต่อสู้อากาศยานใช่ไหมครับผม
สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ
อ๋อมีปืนเยอะแยะเลยครับต้นไม้
ไปอ่ะ
ครับ
จะมาอยู่ที่กับนาย
ยอมเปียกฝนกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะ
อ๋อ นี่ปืนอะไรบ้างเนี่ย ปืนเยอะแยะเลยครับ
มีโอกาสนะครับได้ขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศภายในของเครื่องบินครับ
ปืนเยอะแยะเลยครับผม อ๋อ
ซึ่งเป็นเครื่องบินโดยสารที่ประจำการอยู่ณกองบินเจ็ดแห่งนี้นะครับ
มีปืน เนี่ยเอ็มก็มันจะเป็น เอส หกนะครับเห็นไหม ล่าง เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งสี่แปด
ส่วนของกิจกรรมที่เวทีกลางนะครับเราก็ยังมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้น้องๆหนูๆนะครับได้แสดงออกนะครับ
อันนี้เอ็มสองศูนย์สาม อ๋อเท่มากเลย นี่เป็นลูกกระสุนหมดนะครับ
ร้องเต้นเต้นรำบนเวทีนะครับแล้วก็จะมีของ รางวัลแจกให้กับน้องๆนะครับทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับได้รับไปรับประทานกันนะครับ
ใครอยู่ข้างใน ใครอยู่ข้างในครับไหน ไม่ถึงไหมไม่ถึงไม่ถึงเหรอไม่ถึงใช่ไหม
ในส่วนของการแสดงภาคบ่ายนะครับก็จะเริ่มต้นที่เวลา
ไม่ถึงอยู่กัน น้ำนาย
สิบสี่หนึ่งศูนย์นะครับก็จะเป็นการสาธิตนะครับการป้องกันภัยทางอากาศนะครับ
น้ำนายยังไม่ถึง
แล้วก็เครื่องบินกริพเพนนะครับก็จะบินผ่านบริเวณณกองบินเจ็ดในปีนี้นะครับ
โอ้ใครเนี่ย โอ
หน่วยงานห้างร้านนะครับที่เข้าร่วมจัดนิทรรศการนะครับก็จะประกอบไปด้วย
้ ไหนนี่ นี่รอคิวครับรอคิวเครื่องบินนะครับผม
ไปถ่ายรูปดูตอนนัฐาน
โอ้
ใกล้แล้วนะครับ
เหมาะไหมอะคะ
แม่จะซื้อของเล่นเหรอเฟี้ยววันนี้
เดี๋ยวเข้าไปซื้อเดี๋ยวเข้าไปซื้อขากลับ
ใช่ใช่
นู้นแต่กำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว
มาเร็วเร็ว
นู้นตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วกำลังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
คืออะไรอ่ะ
เขายิงไงยิงเด็กดื้ออะ มาอีกแล้วนายมาอีกแล้วลูกเครื่องบินมาอีกแล้วมาแล้ว
เร็วมาเร็ว
ข้างบนข้างบน
มาแล้ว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 
หมาตกใจ หมาตกใจ บินมาแล้วดูบินเลย ไม่ต้องกลัวลูก แรงมาก เร็วมาก
อะไรกลัวครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ถามในรถว่านายโตขึ้นไปอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักบิน
อยากเป็นนักบินดู
ตอนนี้อยากเป็นอะไรครับ
นักบินอูดู
ตอนนี้เราจะเป็นนักบินอยู่หรือเปล่าครับผม นายหนูผมเครื่องบินนะครับ
ไหวไหมเนี่ยนักบิน นักบินดูยืนอูหูอยู่
แบบว่านักบินบินจริงๆอ่ะก็มี ที่เป็นหูใช่ไหมครับผมไม่ต้องผูกกันอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับผมใช่ไหม ใช่ไหมครับ ได้เลยครับแถว
คือแล้วดูร่มดูร่ม
ลมแรงไหมครับ
อันตอนแรกมาก็ลมแรงฝนตกเมื่อกี้แดดออกอันนี้ลมอีกแล้วฝนจะมาอีกแล้ว
โอเคครับ
กี่ฤดู ครบหมด
กว่ากว่าจะได้ขึ้นเครื่องนะครับผมผ่านไปหลายฤดูครับผม
มาแล้วมาแล้วนายแล้ว
เอามาแล้วครับผม อ๋อคุณทำไรมาอีกแล้วนะครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายด่วน
ผ่านผ่านมาสามฤดู ผ่านมาสามฤดูยังไม่ได้ขึ้นเลยครับผม คิวยาวมากเลยนะครับ ใช้ความอดทนในการรอมากเลยนะครับผม นะครับได้นะครับใกล้คิวของเราเลยครับผม
ทำไมไม่ไม่จอดตรงนี้
ฝนตกอีกแล้วนะครับ ต้องลมแรงและฝนตกนะครับเพื่อนๆครับ
แล้วก็ลมแรงลมแรงตอนนั้นก็จับก็จับก็จับมันจะ
โอ้โห
ยิงก็ไม่ยิงก็ไม่ยิงก็เลย
โอ้ ย ทุกคนสู้มากนะครับผมเพื่อรอขึ้นเครื่องบินกันนะครับถึงคิวเราแล้วนะครับผมโอ้ย
เอ้ยลมแรง
ลมแรงน้องใช่ไหมจับใช่ไหมน้องใช่ไหมจับร่มใช่ไหม
อ๋อแดดแดดมาอีกแล้วนะครับหลังจากที่ฝน
เก่งจัง
ตั้งแดดอันนี้ก็ตั้งแดดตั้งฝนเลยนะครับตอนนี้ครับ ห้านาทีครับผม พี่ก็บอกแล้วห้านาทีนะครับ นี่ครับผม
เขาให้บินหรือเปล่าอ่ะ
ให้ให้เราขับได้แต่บินขึ้นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ฝนตกครับขึ้นไม่ได้ครับอันตราย น้ำนายขึ้นเครื่องบินแล้วนะครับ โอเค เดินต้องเดินไปเลยครับ โอเค ไปเลยครับ อ่า ข้างในข้างในเลย
นี่เลยนี่เลยตรงไหนอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนอันนี้ก็ได้อ่ะเอานี่อ่ะ
นั่งนี่เดี๋ยวลูก
อ่าน้ำนายนั่งเลยนั่งเลยนี่อ่า
ค่ะเอง
แล้วอะไรแล้วอะไรจะไปไหนครับเนี่ย
จะไปเที่ยว
ไปเที่ยวอ่ะนะ
หลังก็ข้างบินแล้ว
เฮ้ยโห ไหมน้ำนาย น้องนั่งไหมน้องนั่งผู้โดยสารกำลังขึ้นมานะครับโอ้ เราได้เข้าเราได้เข้ามาแล้วหลังจากที่แม่รอไปสามฤดูนะครับ กระแสกระแสนะครับตั้งแดดตั้งฝนนะครับ
ไปไหนคะ
แม่ก็ต่อคิวนะครับผม เอ่อเพื่อน้ำนายเลยนะครับ
จะอย่าอะ ไรอ่ะ
เพื่อน้ำนายเลยนะครับนี่ ครั้งแรกเลยนะครับที่น้ำนายได้นั่งได้ขึ้นมาบนเครื่องบินนะครับผมใช่ไหม ชอบไหมครับชอบไหมครับชอบเครื่องบินไหมชอบเครื่องบินไหม
นี่หนังไว้
ใช่ นั่งสบายไหมเครื่องบิน นั่งสบายเลยใช่ไหม น้ำนายอยากนั่งไปไกลๆเลยใช่ไหม ไปไหม หืม เยอะแยะหมดเลยนะครับเฮ้ยเพื่อนเพื่อน
ไปดันน่ะ
เพื่อนขึ้นไปเต็มเลย
ผู้โดยสารเต็มเครื่องนะ
ว้าวพี่ปิดได้ด้วยอ่ะ เอ๊ะมันปิดได้ด้วย
ครับอนุญาตค่ะอ่าโอเคครับพี่เรือ ครับครับผม
นายขึ้นยืนลูกนายขึ้นยืน
เอาได้ได้ อ่ามองกล้องนะ นี่
โอเค
เอ
ถ่ายเป็นคลิปของค่ะ
๊ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมอ่าเราเข้ามาดูเอาเราเข้าดูข้างในเลยไป
ชะโงกหน้าดูได้เลยครับ
ครับผม
ตรงไหนแบบไหนน้องดูมาแบบไหน
ดูก่อนได้เลยครับดูก่อนได้
แบบ
ครับดูก่อนครับ
เลยครับดูได้เลยครับ อ่าชอบแบบไหนมี
อ่า
เอฟ สิบหก
เอ้ยเอ้ยแต่เบาครับ
มีเสียงมีเสียงมีโบอ่ามีเครื่องบินไอลานกลางปีกหมุนขึ้นมาโชว์ปุ้มปุ้มประกอบปุ๊บอ่าลง
อ่า อ่า อ่า
แบบแบบแบบนี้ขึ้นลงได้ครับ
อ่า
แต่ว่าจะไปเลือก
อ๋อ
ขายเก่งอ่ะ
ตรงนั้นมีพวงกุญแจว่าแบบ
อ่า
อ่าไป
ปลาได้ครับ
ขายไอ้ต้มก่อนขายนี่ก่อนเดินชมก่อนได้ครับ
ดูดู อ่าเดี๋ยวดูไปนะ
เดินชมก่อนอาทิ
ดูแบบดู
เดินชม
นักบินพาชมก่อนพาชมอะไรบ้างน่าเล่นน่าซื้อ
ดูไปดูดิ อ่าไป
ตามผมมาเลยครับ
พี่นักบินพี่นักบินพาดู
แบบแบบนี้ลำสี่สิบครับใช้
โอ
อ่
้
ปลาได้
อ่
า
ครับ
มันร่อนได้อะ
า
โอ้มีสาธิตให้ดูด้วย
แบบนี้ แบบนี้เจ็ดสิบ
อ่า
อ่า
ครับปลาได้เหมือนกันก็ใช้หนังยาง
อ่า ยิงใช่ไหมเห็นไหม
อื ม
แบบนี้ก็เจ็ดสิบครับใช้หนัง
อ๋อ
ยางอย่างเดียว
อ่าแล้วนะ
น้องงงอยู่น้องงงอยู่
ครับ
แล้วนายชอบแบบไหนลูก
อันนี้กันน้ำแบบนี้กัน
เอาเอาไหนลูก
ไปต่อที่กิฟเพนครับบินเจ็ดมีกิฟเพนของดีนะไปลาไปเลยพาไปเลย
น้ำดีครับ
<laughs>
เลยครับ ใช้ใช้ปลาครับ เอฟ สิบห้าครับลำ
อ๋อเอาไหนครับ น้องงงอยู่เลยครับ
ของเล่น
น้องจะเอาเครื่องบินอันไหนครับ
คือมีของเล่น
เครื่องบินของเล่นอ่ะไปดูห้องของเล่น
แบบไหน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 อ่า
เอาไปเอาอะไรที่น้องอยากเอา
แบบนั้นคอปเตอร์
เอาไหนครับเอาไหนอ่า
เอาไหนเอ่ยอะไรเอ่ยเอา
เอาคอปเตอร์เปิดเขาดูคอปเตอร์เป็นไฟไง
คอปเตอร์แบบนี้ก็มีครับ
อ๋อคอปเตอร์เปิดไฟเปิดเสียง
อ๋อ
โอ้ขายของขาย
อ๋อ
มา
ของเออ
จัดเรื่องนี้ท่านนี่ตีได้ด้วยอ่าไปเล่นที่บ้านมีนี้ได้ด้วย
เออ
อ่า
อ่า
เออ
เน่เน่อ่าขายของ
อ่า
ขายของ
ต่างๆ เปิดไฟเปิดเสียงเปิดไฟเปิดเสียงโชว์
ขายเก่งอ่ะคันนี้คันนี้เปิดโชว์ได้ไหม
อันนี้ไม่เป็นการที
อ่า
เราไม่ใส่ตามไหมใส่ตาม
ลำนี้
แพงๆไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะ
ไม่เป็นไรครับสองร้อยเองสองร้อยเองไม่เป็นไร
แพงๆไม่ต้อง แพงๆไม่ต้องเปิดก็ได้
แบบนี้
เปิดโชว์
นะ
แบบนี้
ไม่ได้ขายเอากำไรขายบ้านนันเด็กอย่างเดียวรับมาจากกรุงเทพสองร้อยมาขายสองร้อย
สามร้อยห้า
ครับผม
เป็นของชมรมของที่นี่ครับ
อ๋อขอบคุณ
อ้าวเปิดสวนก็ดูขอบพระคุณมากครับ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับลองเล่นได้ครับ
อ่า
โอเคโอ้สุดยอด
อ่า
นายแล้วนายชอบแบบไหนแบบไหน
อันไหนชอบคันไหนครับโอ้แม่ว่าคันนี้มันเท่นะมีคนขับด้วยเนี่ย
ใจตามใจตามใจตาม ใจตามใจตาม
ไม่มองเลยวัยรุ่น
แบบแป๊บแป๊บหนึ่ง
วัย
อ่ะ
อ่าแป๊บนึง
รุ่นไม่มอง
อันอันนี้ถ่ายดาวแล้วใบพัดหมุน
ดู อ่า
โอ้เวลาไปพับหมุนเอง
เอง
มีไฟด้วย
อุ้ยแรง
แบบแบบคอปเตอร์แบบนี้ก็เหมือนกันครับ
ตัวยัง
นะน้องชอบแบบไหนอ่ะ
มีเสียงทุกลำครับ
โอ
อ๋อ้
มีเสียงหมดทุกลำครับ
อืม
เขาใส่ฟางเกินให้หมุนตามนู่นติ้ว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 จะเอาอันที่จอดอยู่เฉยๆตรงนี้แหละ
อ่าเอาที่ชอบ อันนี้เป็นโบโดยสารการบินไทยแอร์ไลน์นกแอร์เอเชียที่ชอบเมื่อกี้ที่บินบินผ่านไปครับบริการเป็นไง
เนี่ย เออ
แอร์เอเชียลำสุดท้ายแล้วครับ
อ่า อ่าแล้วสุดท้ายแล้วเอเชีย
อ่า เอเชียสีแดง
เอาแอร์เอเชียใช่ไหมครับ
แต่เมื่อกี้นายนายมันจะเอานกแอร์นะอ๋อนี่เอาน้องจะเอานกแอร์เหรอ
แต่ถ้าอาต้อมชอบอาต้อม
ตอนนี้เอาแอร์
สีไหน
ชอบแบบพวกนี้เนี่ยพวกนี้ทนพอถ่านมาปั๊บเราซื้อถ่านเปลี่ยนได้แต่นี่ต้องไปที่ร้านเพื่อเปลี่ยนโบราณ
ใช่ ใช่แบบนี้
ใช่
เอาที่ชอบรู้ที่ชอบ
นี่แบบนี้
นี่
แบบนี้เนี่ยนี่มีเสียงด้วย
นี่แม่ชอบหมุน
อันนี้เป็นโมเดลตั้งโชว์ได้ที่บ้านแต่โมเดลเราถ่านเล่นได้เลย
ใช่ นี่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 สีเขียวนี่ก็สวยนะ
ไหมลูก อุ้ยสีเขียวก็เท่
นี่
สีน้ำเงินก็สวย
อ่าเนี่ย
แบบนี้ไถ่
นี่
ลาน
อันนี้ไม่ไม่อันตรายหมุนเท้าไปพัดไม่ไม่ไม่แน่นอน
แบบนี้เลย แม่อยากชอบสีแดงของเล่น
โอ้
<laughs>
แบบแบบ
ได้
พอพอไถลานแล้วมันจะยกล้อแบบนี้เลย
เอาที่ชอบเอาที่ชอบ ยกย้อยกล้อไงยกย้อยังไง
เออยกยอ
อืม
มันจะยกล้อเอาเอาที่น้องชอบเอาทีนี้น้องให้น้องเลือกเองลูก
เออเออ
เดี๋ยวให้ไถ
เออ
อ่าน้องตัดสินใจ
เอาไปดูไหม
เออแต่แม่ว่านกนกไอ้นี่นะนกเอมันสวยนะนกเออะโอ้นกเอก็ไปนกเอก็ไปแรงเหมือนกันโอ้
จะต้องเอ
มีไฟด้วยนะครับพี่
อันนี้ก็สี
โอ้
มี
ม่วง
โอ้มีสีม่วงโอ้เอาการบินไทยเลย
ไฟด้วย มีไฟด้วยอ่า
เอาการบินไทยแล้วคุณต้องฟ้าเลยอ่ะ
มีไฟด้วยนะครับมีไฟด้วย
เอาไป
อืม
มีไฟมีเสียงทุกลำ
อ้าว
เสียงได้เรา
ไงก็ต้องได้เสียตังค์เราวันนี้อ่ะ อ่ะเอาไงก็เอา
เอาเอาลำไหน
เอาคันไหนเอาสี
แล้วไหนแล้วไหนแล้วไหน
สีม่วง
ม่วงนะ
เอาสีไหน
มาก
สีไหนตกลงสีไหน
เอาเอาสีนี้ใช่ไหม
เอาสีนี้นะโอเค
ให้ลองเล่นก่อนได้นะ
เอา เอาลองเล่น
ให้ลองเล่นก่อนได้นะพี่บอกพี่ใจด
เอาสีเหลืองสีแดงีสีม่วงเอาไหน
เอาสองอันเลย
ฮะ
เอาสองอันเลย
อันเดียวอันเดียว
ไทย
อ่า
นี่แหละถ้าทำไมจะเอาก็เอาคันนี้เลย
จะจะลองเล่นก่อนไหม
อ่ะอยากจะลองเล่นก่อนนะพี่เขา
แบบลองเล่นไถลานก่อนเอาไหม
พี่เขาใจดีอ่า
อืมข้างล่างก็มีนะแบบของทหารเนี่ยแบบว่าแนวนี้ก็มีนะ
แบบมันแหล
อืม
อันนั้นน่ะสวยอาการบินไทยนั่นแหละไป
มมากแต่ว่านี้ดูก่อน
อ่ะ
น้อง
เนี่ย
ท่านี้มีรถถังมาด้วยอ่าให้
ดูก่อน
โอ้มีรถถังด้วยโอ
ดูอีก
อ๋อ
้ย
ป้าเปิดปั๊บรถถังออก
โอ้
โอ
มา
ยโอ้ยโอ้ย
้
มีมีรถ
มีถนนอ๋อมีรถคันถังได้ด้วยนะ
มีรถถังด้วย เอาเอาไง
อืม
เอาไง
เลือกยากแล้วคราวนี้
เยอะเหลือเกินเอาเอาไงเอาเอาโอ้พี่ไปเอาของมาโชว์อีกแล้วเอา
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเปิดเปิด เนี่ย
แบบแบบนี้หลายสีครับ
เอา เลือกไม่ได้เลยทีนี้เอา
อืมเนี่ยเปิดพอเปิดปุ๊บเห็นไหมเอาดูพี่ดูพี่ก่อนดูพี่ก่อน
เลือกได้แค่คันเดียวนะ
แบบนี้ไม่หลายสีครับ
อื
โอ้ย
ม
เลือกไม่ถูกเลยเยอะเกิน
อืมมีรถถังอีกซ่อนอยู่ข้างใน
เอานี่แหละเอาการบินไทยแล้วคุณต้องฟ้าแหละไป
เอาไหนเอาลง จะเอาไหน
เดินไปใช่ไหมคะ
อืม
โอ้ยยังไม่
เอาไหนเอาเลือก
เอาเอาแค่หนึ่งคันลูกเอาสีเอาสีแดงหรือสีม่วง
เอาที่ลูกชอบและปีหน้ามาซื้อใหม่อีก
สีแดง
เอาสีแดง
เอาสีแดง
เอา
จบที่เหลือ
จบ
จบ
วาง
จ่ายตังค์
สามร้อยห้าสิบบาทจ้าพี่
กินงา
จะเอาสีแดงใช่ไหมสีแดงใช่ไหม โอเคแล้วนะ
ไม่ชอบ
ครับผม
แอร์แอร์เอเชียเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้
โอ
อ่าเอเชียใช่ไหมตกลง
้ อ่านี่เลยอ่า
เออ
อ่า ตกลงเอาสีแดงใช่ไหม กี่บาทครับสีแดงครับ
สีแดงกี่บาทครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับ
จะเก็บแล้วเหรอ
สามร้อยสิบบาท
เอาตังค์มาครับตังค์อยู่ในกระเป๋าครับ
สามร้อยสิบบาทครับ
บาทเอาถือถือถูกต้อง
อ่า
จะเก็บแล้วเหรอ จะกลับ
<laughs> จะกลับเลย <laughs> เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมครับพี่นักบินเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมาก
ไม่เอาการบินไทย
เหนื่อยมากนะครับ
ครับมาตั้งแต่เช้า
วันแต่เช้าเลยโอ้เก่งมากเลยครับโอ้ขายเก่งมาก
ปกติเราชอบสีม่วงไหมเหรอ
ขายเก่งมากเลยลูกค้าต้องซื้อเลยเนี่ยเห็นไหมลูกค้าต้อง
สีสีแรง
ฮะเนี่ย
ซื้อ
สีม่วงสวยนะ
ขายเก่งมากเลยเห็นไหม
ไม่ว่าสีม่วงไม่ว่าไม่ว่าสีม่วงอะสวยนะ
สีอะไรอะสีอะไร นะครับ
อ่า
ของนี้มาจากพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับ
แม่เล่น
ครับผม
ไม่มีจำหน่ายที่กองบินเจ็ดนะครับ
แม่แม่เล่นแม่
แม่เล่นไม่เล่นกับน้องน้องเอาสีม่วงไหม
ไม่จำหน่ายที่ไหนจำหน่ายที่วันเด็กวันเดียวนะครับ
เอาไหม
เอา
อ่า
ขายของหน่อยเอ้ย
อ้าว
อุดหนุนน้องมันถึงยังไง
เปลี่ยนได้แค่วันเดียวนะ
วันเดียวมีแค่วันเดียวไม่มีขายนะครับ
อ่า
ของส่งกลับกรุงเทพวันนี้เลยครับเอาอะไรน้ำไหน สามร้อยห้าสิบ
ครับผม ตกลงตกลงน้ำไหนเอาน้ำไหนสีแดงใช่ไหม
สีแดงเหรอ
เสร็จ
แต่แม่ว่าสีม่วงสวยนะ
แดงหรือม่วงเอาตัดสิน
สี
เอาการบินการบิน
ว่าแต่ว่าเนี้ย
ปิดกลับบ้านแล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ
ฮะ
สีแดงก็สวยนะก็เท่
โอ้
อืม
ก็สวยก็เท่
ปีหน้าทีเดียวเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยไม่จำหน่ายนะครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากนะขอบคุณลูกค้าเดี๋ยวขอบคุณลูกค้าก่อนเร็ว
อ่ะ โอเค ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณคนขายด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
ขายต่อขายต่อขายต่อเร็ว
บ๊ายบายนะ
มาเยอะแยะเลยขอ
ไม่พัก
ขอถ่ายก่อนนะครับ ขออนุญาตถ่ายไปนะครับอ๋อเยอะแยะหมดเลย
เข้ามาชมได้ครับเป็นโมเดลของบินเหล็กนะครับมีทั้งถ่านโบราณเป็นไฟออกมาจากตัวเลยครับเล่นมาดูลูก
เยอะแยะเยอะแยะหมดเลยนะครับ อ๋อ อ่า
คุณแม่
เออเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม
เราดีดี
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะครับผมขอเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้น้ำไม้ไว้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเอาไปปิด
นี่คืออะไรน้ำนาย
ไอติมรส
ไอติมรสว้าวน่ารักอะ so cute อ่ะถือ so cute น่ารักอ่ะถือถือน้องถือกินเอง
เห็นเลย
แต่แม่เอาทิชชู่ห่อให้ถือไว้แน่นๆนะ น้ำมันเขาไม่อนุญาตให้เดินครับ
อะไรบ้างบอกกัน
ไม่ได้อร่อยอร่อยมากแต่หิวมาก
อะไรครับ
อร่อยครับ รถมาแล้วแต่ว่าจะถึงคิวเราหรือเปล่านะครับ
ไม่น่าถึง
อยู่นู่นปุ้น นายหิวแล้ว นายหิวแล้วแม่ก็หิวแล้ว
แม่หิวมานานแล้ว รอ
ไปแล้วครับเราไปแล้ว <laughs> นายอยากขับรถบัสแล้วนายอยากขับรถบัส น้ำนายครับ สนุกไหม สนุก นี่เรากำลังขี่รถบัสกลับไปที่รถนะครับ นะครับน้ำนายขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณครับผม
อ่า
บ๊ายบายนะครับ <laughs> บาย